สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายสัปดาห์ คือตั้งแต่ 14 ถึง 20 เมษายน มีผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาล 1,000 กับอีก 4 รายด้วยกันค่ะ ถ้าเฉลี่ยต่อวันแล้วมีผู้ป่วยถึง 143 รายต่อวัน และมีผู้เสียชีวิต 3 รายนะคะ โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมามีผู้ป่วยสะสมแล้ว 9,593 ราย เสียชีวิตสะสม 72 รายค่ะ ผู้ป่วยปอดอักเสบ 292 ราย ผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจ 101 ราย กรมควบคุมโรครายงานนะคะว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 หลังสงกรานต์นั้น ตัวเลขเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากว่ามีการรวมกลุ่มใกล้ชิดกันสังสรรค์กันโดยที่ไม่ได้ป้องกันตนเองค่ะ ดังนั้นขอแนะนำให้พี่น้องประชาชน สังเกตตนเองกันสักหน่อยหลังจากโควิด -19 ถ้าหากว่ามีอาการคล้ายๆกับหวัด ท่านตรวจ ATK ได้เลยค่ะ ถ้าขึ้น 2 ขีด ก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วรีบพบแพทย์ทันทีป้องกันตัวเองนะคะ ไม่ให้ตัวเองเป็นคนที่แพร่เชื้อไปหาคนอื่น โดยเฉพาะในกลุ่ม 608 ในกลุ่มเด็กเล็ก แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว เนื่องจากว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่ม 608 ค่ะ